สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำพะแนงค่ะ เป็นพะแนงซี่โครงหมูนะคะ แล้วมาม่าก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการทำพะแนงเนี่ยให้น้ำเข้มข้นนะคะ ดูน่าทานแบบนี้เลยค่ะ แม้ใช้กะทิกล่องนะคะ ก็ทำออกมาได้มันแล้วก็อร่อยเข้มข้นมากๆค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดแก๊สไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ นำกะทิใส่ลงไปก่อนค่ะ มาม่าใช้กะทิทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปก่อนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ เอากะเอาพอประมาณค่ะ จากนั้นก็ผัดให้กะทิเนี่ยเดือดก่อนนะคะ หรือว่าให้แตกมันค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงพะแนงลงไปค่ะ มาม่าใช้วันนี้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดกะทิกับพริกแกงเนี่ยให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จนกว่าพริกแกงของเราเนี่ยจะมีกลิ่นหอม แล้วก็มีความเข้มแล้วก็ข้นขึ้นนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ผัดจนกว่ากลิ่นเนี่ยจะหอมค่ะ ให้เพื่อนๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ กะทิเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเติมซี่โครงหมูลงไปค่ะ วันนี้มาม่าใช้เป็นซี่โครงอ่อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ กรัม จากนั้นเราก็จะผัดต่ออีกสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ ผัดมาได้สักครู่หนึ่งนะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ มาม่าจะเติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้พะแนงของเราเนี่ยมีสีสวยน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆทยอยเติมกะทิลงไปค่ะ มาม่าจะแบ่งใส่เป็นประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ ผัดไว้เรื่อยๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆเติมกะทิลงไปค่ะ จะทำให้ซี่โครงอ่อนของเราเนี่ยเนื้อมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวด้วยค่ะ หลังจากเพื่อนๆเติมกะทิจนหมดแล้วเรียบร้อยผัดผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราจะปิดฝาค่ะ แล้วก็แกงต่อไปเรื่อยๆนะคะ มาม่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ ในทุกๆ สิบ นาทีให้เพื่อนๆเปิดฝาแล้วก็ผัดนะคะ คอยกลับด้านค่ะ หลังจากครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงกันค่ะ มาม่าจะปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ประมาณ สอง ช้อน ให้เพื่อนๆปรับรสชาติเอาตามความชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้น้ำตาลกับเครื่องปรุงเนี่ยค่ะ เข้ากันดีก่อนค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะปิดฝาแล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนซี่โครงหมูของเรานะคะ นุ่มได้ที่แล้วค่ะ ไม่เหนียวแล้วนะคะ เพื่อให้แกงพะแนงของเรามีความเข้มข้นนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนำถั่วลิสงคั่วนะคะ ที่นำไปตำหรือว่าโขลกนะคะ จนละเอียดแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ มาม่าจะใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ตัวถั่วเนี่ยละลายเข้ากันดีค่ะ ไม่ต้องใส่ลงไปทีละมากๆนะคะ เพราะว่าเวลาถั่วที่เขาละลายนะคะ เข้ากันดีแบบนี้น้ำจะข้นมากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆปรับเอานะคะ อยากได้ข้นมากข้นน้อยนะคะ ก็ใส่ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเติมใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ เสร็จแล้วก็ผัดผสมให้พอเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันแล้วค่ะ ตอนนี้แกงพะแนงซี่โครงหมูนะคะ แบบเข้มข้นนะคะ หอมๆมันๆค่ะ แล้วก็ตัวซี่โครงนี่ก็เปื่อยนุ่มน่าทานมากๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ เอาเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ไปทำแกงพะแนงให้อร่อยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ